เวรกรรมเล่นงานเราอยู่ เราควรรับมืออย่างไรดีครับ
ยอมรับมันแล้วก็พัฒนาขึ้นไป อย่าไปตีโพยตีพายในอดีตนะ เพราะอดีตเราแก้ไขไม่ได้เหมือนเมื่อวานเนี่ยมันเป็นชาติก่อนแล้วล่ะ จริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาปัจจุบันอย่าลืมคำว่าอยู่ปัจจุบันเข้าใจคำว่าอยู่ปัจจุบันไหมปัจจุบันนี่เราจะแก้การกระทำคือกระทำให้มันดีขึ้นเหมือนหลวงตาคิดว่าคนเราเลือกเกิดได้คนเราก็เถียงนะตอนนั้นก็เถียงหลวงตาว่ามันเลือกเกิดไม่ได้มันก็พูดกันมาแต่ว่าเราว่าเลือกเกิดไม่ได้แต่หลวงตาว่าเลือกเกิดได้ เลือกเกิดคือเลือกสร้างกรรมได้ไม่ใช่อะเลือกเกิดก็คือเราอยากเกิดเป็นหมาก็ทำเหมือนหมาเห็นไหม อยากเกิดเหมือนควายก็ทำเหมือนควายนี่ไงเห็นไหมมันทำได้อยากชั่วก็ทำเอาจริงไหมอยากเป็นเทวดาก็ทำจิตใจตัวเองให้ดีจริงไหมล่ะอยากเป็นพระอริยะก็ทำนิสัยเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็สอนว่าอุปนิสัยปัจจโยนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนั่นแหละคือเลือกเอา ทำไมเราจะเลือกไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น